สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมุมแฟน แมนยู ก่อนจะเริ่มอัปเดตข่าววันนี้ หากชื่นชอบ รบกวนฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อลันนิกสันครับ เทียนหนึ่งนะ รายงานว่าทีมสเกาต์หลายสโมสรจากอังกฤษ รวมถึงแมนยูฮะ อยู่ที่การแข่งขันระหว่างสตาร์บรูซกับนีชครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา เพื่อเฝ้าดูฟอร์มของฮาบิบ ดิยาร่าครับ นี่เป็นครั้งแรกนะที่ผมได้ยินชื่อนี้ครับ รวมถึงอาจจะเป็นครั้งแรกของใครหลายๆคนด้วย ก็มารู้จักผู้เล่นคนนี้กันหน่อยครับ ฮาบิบ ดิยาร่าครับ เล่นตำแหน่งกองกลางตัวรับนะครับ ตอนนี้เขาอายุเพียง สิบเก้า ปีเท่านั้น กำลังเล่นให้กับ สตาร์บรูคฮะ อยู่ ซึ่งเป็นทีมในลีกเอิงฝรั่งเศส สถิติในฤดูกาลนี้ครับ เขาลงเล่นไปแล้ว ยี่สิบเก้า เกม ทำไป สาม ประตูกับ สาม แอสซิสต์ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งนะครับ ที่น่าจับตามองแล้วกันครับผม นอกจากนี้ครับ ยังมีอีกเรื่องครับที่นิกสันครับรายงานนะ นั่นคือ Manchester United เนี่ย พร้อมครับที่จะมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับฟาคุนโด เปเยสตี ทุกๆคนครับ รวมถึงเอริกเทนฮากเนี่ยพอใจในการพัฒนาการของเขามากๆ และพวกเขาครับก็กระตือรือร้นครับที่จะรั้งเขาไว้ในอนาคต ซามูเอล รักเฮิร์สครับจาก Manchester Evening News เนี่ยรายงานว่า Nottingham Forest ครับสนใจเซ็นสัญญากับดีนเฮนเดอร์สันครับแบบถาวรนะฮะ พวกเขาเตรียมยื่นข้อเสนอ สามสิบ ล้านปอนด์ให้กับแมนยู และยังระบุด้วยว่ายินดีครับจ่ายค่าเหนื่อยตามที่ดีนต้องการเลยนะฮะ ก็ต้องรอติดตามนะฮะ แต่ว่าดีนนี่อาจจะอาจจะไม่อยู่กับเราแล้วก็ได้นะฮะ ใจเขาดูเหมือนไม่ค่อยอยากอยู่กับเรานะ ตั้งแต่ช่วงที่เขาออกไปอยู่กับ Forest แบบยืมตัวตั้งแต่ต้นฤดูกาลแล้วนั่นเอง สุดท้ายของวันนี้ครับ ดาวิด ออนสตีนครับ นักข่าว tier หนึ่งนะฮะ จาก The Athletic รายงานว่าโมฮัมเหม็ด คูดุสครับ มิดฟิลด์ตัวรุกวัย ยี่สิบสอง ปีฮะ แสดงเจตนาลมนะกับอาแจกชัดเจนมากๆครับ ว่าเขาต้องการออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ สำหรับทีมที่ต้องการจะยื่นซื้อเขาครับ จะต้องใช้เงินประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์ แล้วก็เป็นแมนยูฮะ อาร์เซนอลครับ แล้วก็นิวคาสเซิลนะฮะ ที่สนใจในตัวเขาอยู่ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งศิษย์เก่าฮะ ของเอริกเทนฮาก ฤดูกาลนี้ครับ เขาลงสนามไป สี่สิบเอ็ด นัดแล้วนะครับ ทำไปได้ สิบแปด ประตู และ หก แอสซิสต์ นี่คือรวมทุกรายการนะครับ ผลงานถือว่าโอเคเลยแหละ แล้วก็น่าสนใจด้วย ทั้งหมดนี้ครับ คือข่าวของคลิปนี้ ก่อนจบคลิป ขอขอบคุณทางเพจ ไฮยีน่า สำหรับการทำภาพสวยๆ ในช่องของเราด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วยครับ มุมแฟน แมนยู ช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดง สวัสดีครับ